นี่คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เพื่อนว่ากบกินเดือนพะนะ ทางอีสานบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นกัน วันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ ไม่ค่อยได้เจอ ไม่ค่อยได้ดู ไม่ค่อยได้สัมผัส นะครับเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ นานๆทีปีหนจะได้เจอ จะได้สัมผัสครับกำลังเริ่มคายแล้วครับ คายออกน้อยหนึ่งแล้ว นะครับเริ่มที่จะคายแล้ว นะครับหลายท่านอาจจะ ไม่ค่อยได้ดู นะครับเพราะว่าในรอบหลายปี จะเจอครั้งหนึ่ง นะครับวันนี้เป็นวันเพ็ญเดือนสิบสอง นะครับเป็นวันลอยกระทงของ ประเทศไทย นะครับทุกภาคส่วน จัดงานลอยกระทงขึ้นนะครับวันนี้ นะครับ สืบสานวัฒนธรรมประเพณี ไทยตั้งแต่โบราณโบราณที่ สืบทอดกันมายาวนาน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้เห็นกบกินเดือน นะครับที่ไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้สัมผัส ไม่ค่อยได้เห็น กันสักเท่าไหร่ นะครับวันนี้ตรง กับ วัน อังคารที่แปด พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง นะครับซึ่งเป็นวันลอยกระทง นะฮะทุกภาคส่วนได้จัดงานนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู ด้วยกันกำลังคายด้วยครับเนี่ยกำลังคายออกคายออกคายออก ก็บ่ได้คายเร็วหรอกครับแต่ว่าภาพมันก็จะเห็นจุดดำ จุดขาวอาจจะนั่นจักหน่อยแต่ว่าจุดดำมันก็ยังหลายอยู่ครับ นะครับเป็นภาพที่ ไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้สัมผัส ยากที่จะเห็นนะครับโดนหลายปี จะสิมาบรรจบพบพ้อ นะครับ นี่คือ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ นะครับซึ่งเป็น ดวงจันทร์เป็นบริวารของโลกนะฮะ จักรวาลของเรายิ่งใหญ่ไพศาล นะครับของเฮา โลกว่าใหญ่แล้วก็ยังมีดาวดวงอื่นที่ใหญ่กว่าโลกอีก นะครับไม่ใช่เรื่องที่ แปลกประหลาดนะครับมันเป็นธรรมชาติที่มนุษย์ นะครับแม้แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังค้นหา นะครับดาวดวงใหม่ที่สามารถอาศัยอยู่ได้ นะครับซึ่ง ใน กาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราก็มีดวงดาวที่ เป็นล้านๆดวงนะครับ ที่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับก็ ดูภาพ ในช่วงนี้นะครับ กำลังค่ายเรื่อยครับค่ายบ่ทันหลายเลยครับแต่ว่าภาพ อาจจะเพราะว่าผมขยายนะฮะก็จะเห็นแบบ ค่อยๆถ้าเกิดว่าหรี่ลงก็จะ นะครับมันก็เลยเห็นเป็นแสง ที่เหมือนแบบกำลังจะเต็มดวงแต่ไม่ใช่นะฮะ อัน คายได้ประมาณเสี้ยวหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นลูกกลมเหมือนลูกฟุตบอลก็ได้ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของลูกบอลแต่ที่ภาพที่เห็นอาจจะ เห็นแสงสว่างเพราะว่าภาพมันภาพอยู่ไกล นะครับก็ อาจจะเห็นเหมือนกับสุกทั้งดวงแต่ไม่ใช่นะครับ เราพยายามที่กำลังจะคลายไปเรื่อยคลายออกมาคลายออกมา คลายมาเรื่อยแหละครับคลายแล้วครับคลายแล้วพี่น้อง คลายแล้วครับคลายเรื่อยเดี๋ยวก็จะเต็มดวงให้เห็น นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูไปติดตามด้วยกัน นะครับ ในช่วงที่คลายออกเต็มดวงเราจะได้เห็นนะครับแล้วก็คลายไปเรื่อยครับ คลายเรื่อยครับคลายแล้วครับคลายคลาย คลายและคลายคลายเรื่อยๆสำหรับช่วงนี้ก็มีการปล่อยโคมด้วยนะฮะ ปล่อยโคม นะครับปล่อย ความทุกข์ความยาก ปล่อยความลำบากไปกับโคม เป็นความเชื่ออีกแบบหนึ่ง ของ ชาวอีสาน นะครับในช่วงเทศกาลลอยกระทง นะครับโคมก็ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็น่าจะประมาณร้อยกว่าดวง กำลังทยอยขึ้นมาครับโคม โคมมาแล้วนะครับ ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มาแล้วครับทยอยมาแล้วครับ ทยอยมาเรื่อยๆนะครับโคม ทยอยมาเรื่อย วันนี้ผมอยู่ที่ซันบาร์ซิตี้ศรีสมบูรณ์ ตำบลคึมชาติอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับ มีการปล่อยโคมอยู่ทางวัด มาเรื่อยๆนะครับโคมเยอะนะครับประมาณร้อยกว่าดวงนะครับ ช่วงมาท้ายก็เห็น ประมาณสิบยี่สิบดวง นะครับเห็นพระคุณเจ้าประกาศว่าสิ ปล่อยประมาณร้อยดวง นะครับ นี่คือ สิ่งที่ ชาวอีสาน ให้ความสำคัญในช่วงเทศกาล วันลอยกระทง วัฒนธรรมประเพณีที่ สืบทอดกันมายาวนานตั้งแต่บรรพบุรุษ นะครับกำลังทยอยมาครับโคม กำลังทยอยมาแล้วครับ มาแล้วครับกด มาเรื่อยๆไปดู กบกินเดือนนิดนึง จะอยู่กับไฟด้วยนะครับ <laughs> มีไฟนำ ไฟส่อง ทาง ก็เริ่ม ค่ายออกแน่แล้วครับ ค่ายเรื่อยๆค่ายเรื่อยๆ ครึ่งดวงแล้วครับค่ายใจสะเบิดแล้ว นี่คือธรรมชาติที่ เขาสรรสร้างมา เป็นกฎธรรมชาติ ที่มนุษย์ไม่สามารถที่ไปเปลี่ยนแปลงได้ นะครับโคมก็ ทยอยขึ้นมาเลยครับโคม ไปเรื่อยครับโคม นี่คือการปล่อยโคม โอ้หลายครับดีครับโคมอะไร ไปเรื่อยครับ แล้วก็มาเรื่อยๆครับ ไม่รู้กี่ดวงเป็นกี่ดวง มาเรื่อยครับเป็นสายเลยบัดนี้ ต่อคนกันเป็นแถวเลย ไปเรื่อยแล้วครับโคม ไปโคม ฝาก กดแชร์กดไลค์ กดใส่ใจ Subscribe ด้วยนะจ๊ะ ทีมงานดีเจอิสระ channel นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ